สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับในรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้วันที่ฝนตกนะครับ ก็เลยมาหาทีมงาน นะครับ ผมวันนี้หลายท่านไม่ได้ออกต่อนกเลยนะครับ ก็เลยมาดู ช่างใหญ่นะครับ แก้พะเนียดนะครับ เป็นพะเนียด ของอาจารย์ ของ อาจารย์จากร้อยเอ็ดนะครับ เป็นรุ่นเก่าว่าอย่างนั้นผมก็เลยมาดูว่า
แกซื้อว่าบีซื้อว่า
ทรงเป็นยังไงนะครับอ้าวนี่ครับช่างใหญ่ครับพ่อกองผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงช่วงนี้
ครับ
งานเยอะเหมือนเดิมไหมพ่อกอง
มีเรื่อยๆครับ
โอ้มีเรื่อยๆเนาะ
ครับ
เป็นไงเขาอาจารย์อะไรนะเอามาให้แก้พะเนียดนี่
จานบี
อาจารย์บีเนาะ
ร้อยเอ็ด
อาจารย์จักรนะผมเรียกอาจารย์จักรนะครับ ที่มาเอานกเจ้าแทนอ่างไปเมื่อวานนี้นะครับ เห็นว่าเอาพะเนียดมาให้ ซ่อมว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นแบบไหนพ่อกองนี่
เป็นเถนน่ะ
เป็นเถนใช่ไหม
เถนกวดล้านเนาะธรรมดาแต่ว่ามันนั่ง จักสิแก้จังใดดอก
<laughs> แต่ประเด็นคือพ่อกองว่าตั้งใจทำหรือว่ามันเป็นเพ่อไม้นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะคือ
สงสัยมันสิเป็นน้ำไหม้จังได
ดูครับ พี่น้องคือมันโค้งนะครับผม
มันเป็นโค้งแบบก้านกล้วยเลยน่ะโค้งก้านกล้วย
นะครับ อันนี้เป็นพระเนียดทางร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ของเซียน
ร้อยเอ็ด
อาจารย์บีว่ายังไงเป็นรุ่นเก่าแล้วหรือว่ายังไงเป็นของเซียนรุ่นเก่าหรือว่ายังไงพ่อกอง
ของรุ่นเก่าของรุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เอารุ่นตายายนี่เนาะ
เพิ่นขอมาไว้
ครับพี่น้องดูครับ โอ้หนักเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าดูไม้ครับ ใช้เป็นท่อนเลยเนาะพ่อกอง
บ่ยอมตาก
<laughs> ไม่ถากออกเลยครับผม อันนี้คือแบบสายปีนมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นปีนนี่ครับจะใหญ่ขนาดไหนก็ได้นะครับจะเอาขึ้นทั้งต้นเลยก็ได้ <laughs> นะครับ แต่ถ้าเป็นเศร้าดิไม่ได้นะครับ ต้องเบาที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้เศร้านั้นรับน้ำหนักนะครับ น้อยที่สุดนะครับ โอ้ก็เป็นลายแบบ แกะมือโบราณเนี่ยนะเนาะพ่อกองเนาะ นะครับ ดูข้างหลังหน่อย อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่าพูดง่ายๆว่า เป็นของอาจารย์ บีหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะแบบว่า
ของผู้เฒ่า
อยากจะเอามาใช้นะครับ นี่มันเป็นของโบราณไง
สงสัยสิบ่ใส่ดอกสิเอาไปซ่อมไว้แล้วสิเอาไว้
อ๋อใช่ใช่ครับ อาจจะซ่อมแล้วเอาไปเก็บไว้เนาะพ่อกองเนาะเพราะว่าถือว่า
สิเอาไปเก็บไว้
ครับ เพราะว่ามันถือว่ามันอาจจะแบบว่าเป็นของที่อาจจะเป็นพูดง่ายๆว่ามันเก็บไว้มันเป็นมรดกตกทอดนะครับมรดกตกทอดนั่นเองนะครับ
มรดก
ใช้คงจะไม่ใช้แล้วเนาะ
ครับ
ครับ หรือเอาไปใช้มัน
มันหมานก็สิว่าบ่ใช่
<laughs> นะครับเอาก็ว่ากันไปนะครับก็ต้องลอง
แต่ว่า
ให้ผู้กองแก้ดูครับแก้ยังไงบ้างครับให้แบบทำงานได้ปกติหรือเปล่าหรือว่าทำไงผู้กอง
ที่ตัวนี่เด้ เสียวนี่เสียวควันเขามาสูบนี่เก็ดคือของเฮาธรรมดานี่ เสียวขนาดนี้
อ๋อทำเป็นเถนแบบของเรา
ของเรา
อันเก่า ที่ตบมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมตรงนี้
นี่ตรงนี้
แล้วก็
มันก็สั่นเลยนี่มันตบถึง
ครับมันสั้นนิดเดียว
บัดนี้เสียวมันมาถึงพี่บัดนี้
ครับ โอ้แต่ว่าสมัยโบราณเขาไม่ทำยาวหรอกพ่อกอง
ค่านี่เนาะ
สั้นๆ
ยางเงากับศอกกำมือนี่ล่ะกำมาเขาเอิ้นศอกกำมา
ครับ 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 ส่วนมากคนเซียนรุ่นเก่าเขาจะกินกันแบบเนียนๆแต่สั้นสั้นๆนี่แหละวะเนี่ยสั้นๆนี่แหละครับผมทุกวันนี้นกมันต่อยากขึ้นนะก็ต้องเอา
โอ้ตัวยากตัวยากหลาย
ครับก็ต้องเอายาวไปตามนั่นนะครับแต่ก่อนนกมันเยอะนะครับก็เลือกเอาตัวที่แบบว่า ใจกล้าจริงๆกล้าเหยียบจริงๆ
ตัวใดได้จังเป็นตาเอามาเลี้ยงโลด
ครับใช่ครับ
นกคู่มือนี่
นั่นแหละก็ ลองแก้ดูนั่งคุยกันไปกันมาก็
นะครับ ตัวนึง
ช่างพะเนียดครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาโชว์ก็เอาพะเนียดนี่แหละครับมาโชว์
ครับผม
นะครับ ถ้าจะเอาบิลเลขมาโชว์ก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าไม่ถูกเนาะไม่ถูกเนาะหวยเนาะลอตเตอรี่นะครับ ดูครับพี่น้อง อันนี้ก็ ยังไม่ส่งเขาใช่ไหมพ่อกอง
ยังมาท่านส่ง
อันนี้เป็นแบบพะเนียดตบรุ่นเดิม นะครับไม้คงไม่พูดนะดูเอาเนาะพ่อกองเนาะ
ครับ
ดูเอาครับดูแต่ว่าเป็นไม้มงคลนั่นแหละนะครับ ดูครับอันนี้ส่งที่ไหนนะพ่อกองอันนี้
ระยอง
โอ้ไประยอง ทำไม เสร็จทำเสร็จนานยังนี่พ่อกองหรือเพิ่งเสร็จ
เสร็จเมื่อวานเมื่อก่อน
อ๋อเดี๋ยวก็คงจะได้เนาะอาจารย์ที่อยู่ระยองก็ โอ้ ครับอันนี้ยาวมากนะครับ เอาไว้ สอยมะม่วงก็ได้นะครับนี่ <laughs> มันยาวเกินเมตรตัวไหนพ่อกองนี่
เมตร10 เมตร10 เส้น
โอ้ ครับเมตร 10พี่น้อง ยาวจริงๆนะครับแต่ว่ามันก็ คือผมไม่ได้ใช้แบบนี้นานแล้วอาจจะเป็นแบบว่ามันไม่คุ้นชินเนาะพ่อกองเนาะ
ครับ
พอมาเจอแบบยาวๆนี้มันก็เลยกลายเป็นยาวจริงๆมันก็เหมือนที่เราใช้นั่นแหละนะครับเนาะ โอ้โหครับพี่น้องอันนี้คือไม้มงคลเหมือนเดิม
มงคล
ครับอันนี้ส่งที่ไหนนะนี่
ระยองหมอง
เอาระยองอีกแล้ว
ระยองโอ้ชลบุรีชลบุรี
โอ้ชลบุรี
ชลบุรี
อันนี้เป็นหลังที่อะไรแล้วเขาสั่งนี่
หลังที่สาม
หลังที่3แล้ว
สองชั้นตัวหนึ่งแบบนี้ตัวหนึ่งตัวแปะนี่
อ๋อ
และอันนี้อีกตัวหนึ่ง
สองชานอันนึงเขาเอาไปแล้วแล้วก็แบบตบแบบรุ่นเก่านี่อันนึงแล้วก็สั่งอันนี้อีก
อีกอันหนึ่ง้
โอ
สามตัว เขาไปโชว์กันเด็
อยู่ส่งไปชลบุรีใช่ไหม
ชลบุรี
เขาไปใส่อะไรยังไงสายไฟหรือว่าต้นไม้หรือยังไงหรือป่าหรือไงเหมือนเราไหมพ่อกอง
บอก
ได้คุยกันไหม
ถ้าถามมันว่า เสียวไปต่อเน้นเอาไปต่อบ่คือเน้นใส่งานบ่ เน้นโชว์
โอ้
เสียวไปห้อยไปบ้าน
ทำไว้โชว์
เออ
โอ้อาจจะเห็นฝีมือพ่อกองแล้วอาจจะเอาไปไว้โชว์เฉยๆมั้ง
ไปโชว์บ้านว่าท่าน
ครับครับครับ
แต่ว่าซุ่มใส่งานมีอยู่แต่ว่าซุ่มนี่สิบ่ใส่
โอ้เอาไว้โชว์โอ้เข้าใจแล้วนะครับอ่ะก็อยากได้แบบหลายๆทรงนะครับผมว่าอยู่ทำไมใช้ตั้ง
อืม อืม
สองชานใช้แบบรุ่นเดิมตบแล้วก็มาใช้
อืมรุ่นเดิมจบนี่ก็
ซออู้แบบนี้นะครับหรือเถนนี่นะครับเอาไว้โชว์
อืม
มีทรงไหนแปลกๆไหมล่ะที่จะทำให้เขาอีก
บ่ แล้วแต่เขาสิสั่งแล้วแต่สิสั่ง
<laughs> อันนี้ ยังไม่มีเจ้าของ
ยังไม่มีเจ้าของครับ
ครับทำเสร็จใหม่ๆเลย เป็นไม้มงคลอีกเหมือนเดิมโอ้ชุดนี้ครับเป็นไม้มงคลเลย
มงคล สวย สวยมาก
นะครับสวยจริงๆนะครับดูครับพี่น้อง เนี่ยนะครับโอ้โหเอาทำไมลมดำด้วยเลยนี่ หรือยังไงพ่อกอง
พ่นสี ดำด้าน
อ๋อ ใส่สเป
สเปรย์
รย์พ่นสีดำด้านนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับผม โอ้โห ครับผมสวยสวยสวย นะครับ ท่านใดสนใจเนาะพ่อกองเนาะ
ครับ
ก็สามารถ มา โทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับพะเนียดนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับเบาดีอยู่ครับพี่น้อง
ได้ครับ
นะครับก็ทำ
เดี๋ยวง่ายอยู่ด้วย
เอาไว้สำหรับใส่เศร้าแล้วเนาะพ่อกองเนาะ
เสียดาย
ครับนี่ครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับณตอนนี้นะครับที่นั่นก็ ไม้เหลืออีกเนาะพ่อกองเนาะไหนเห็นสองสามอันอยู่ตรงนั้นพ่อกองยังไงเอามาโชว์หน่อยพ่อกองหน่อย เป็นยังไงทำเอาทำอะไรบ้างทำ
เป็นสองทาง
สองชาน
ไม้สัก
ไม้สักแล้วก็ไม้มงคลอีกแล้ว เอ้าช่วงนี้ได้ไม้มงคลมาเรื่อยๆเนาะ ครับโอ
ไม่สัก
้ อันนี้มีเจ้าของหรือยังนี่
ยัง
ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ครับ ก็ขึ้นไว้นะครับถ้าสนใจก็ ค่อยว่ากันเนาะพ่อกองเนาะมันก็ไม่ได้พังง่ายนะพะเนียดนี่
โอ้ย
สั่งแล้วก็
เนาะ
<laughs> ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วกว่าจะพังนะครับ
นอกจากผู้บ่ทันมี อยากได้ไว้ถ้าใส่
เท่านั้นนะครับอันนี้อีก
สองท่านสองหยังไป
แม่พะเนียดอีก3นะครับอันนี้ไม้มงคลนะครับอย่าลืม <laughs> นะครับโอ้สวยๆครับผมอันนี้ทำเผื่อไว้อันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นสองชาน
สองชั้น
ทั้งหมดเลยนะครับนี่
สองชั้นมาทั้งสอง
ไม่ใช่ เถนนะครับหรือแบบตบแบบธรรมดานะครับขึ้นไว้แล้วคือสำหรับทำสองชานนะครับ
ครับ
โอ้สวยสวยสวยครับอ่ะ ครับนี่ไม้ก็ยังพอมีอยู่นะพ่อกองเนาะเรื่อยๆนะครับ
มี อยู่พอได้
พูดไปพูดมาก็เริ่มจะหิวข้าวนะเดี๋ยวรอช่างต่อยก่อนนะช่างต่อยเดี๋ยวมา
ให้เล่า
โอ้มาแล้วครับผมเส้นใหญ่ช่างต่อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
เป็นยังไงเป็นยังไงช่วงนี้
โอ้ย <laughs> ช่วง
แชมเปี้ยนเป็นไงงานเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ก็ดีครับดีครับ ครับ
ครับผมตอนนี้ก็ ไม่ค่อยได้ออกต่อใช่ไหมช่วงนี้
โอ้ยหน้าฝนครับ ฝนตก
<laughs> เป็นไง
ใจเสียความตั้ง
กี่เจ้าวันนี้รอไปอยู่
ยังสามครับยังสาม้
โอ นะครับ ช่างพะเนียด มาเจอช่างพะเนียดแล้วครับตอนนี้ นะครับ
คือเด็กคนงามเด้อ
อันนี้เป็นควันรุ่นเก่านะนี่ควันจากร้อยเอ็ดเลยนะนี่
มาจากร้อยเอ็ด
ไหนเอาลองมาให้ช่างต่อยดูหน่อยของ
เอาไป คือยังอันไม่อันเขาจะเอาไปเฮ็ดอันแนวซับสร้าง
นี่สร้างตัว เนี่ยร้อยเอ็ด
<laughs> นี่มาดูครับช่างต่อยเพเนียดร้อยเอ็ด
เบิ่ง
โอ้ก็ดีปานนี้แหละครับ
เป็นไง
ครับ
บอก
รุ่นเก่าเลยนะนี่ดูไม้นี่
ไม่ยุ่ง
น่าจะเป็นไม้มงคลเนาะ
ครับไม่มงคลครับ
ไม้รุ่นเก่าเลย
ก็ ดีครับพะเนียด
ครับโค้งๆเนาะ
เขาเจ้าก็เฮ็ดตาม ภูมิปัญญาเขาเจ้าแหละ
ครับ นี่
หามาเสียหน่อยยังก็อาจารย์
<laughs> คิดถึงเซียนโน่ครับไปไหนเนาะเซียนโน่นี่ อยู่ไหนเนาะ
นอนอยู่เถียงหน้าตะยามพุ่นล่ะครับนอนเล่น
โทรบอกมันแน่โทรบอกมันก็มาจากบ้าน
<laughs>
โอ้
เดี๋ยว ได้ทำรถใช่ไหมครับช่วงนี้ครับทำรถ
ทำรถครับ
ทั้งพะเนียดด้วยไปพร้อมๆกัน
ครับ
ครับ ครับไม่ได้ออกต่อจริงๆแล้วมีแผนอยู่ใช่ไหมวันนี้ช่างต่อย
ผมว่าที่ว่านนี่ไปเฮ็ดรถครับว่านนี่
โอ้
เลี้ยวไปนั่น
ก็เลยเอาไปนำพ่อนกอ้างไว้อาจารย์
ครับ โอ้นกคูอ่าง
ครับแต่ว่ามันคุยซ่านบ่ได้ดอกตัวนั้นอ้าง
ครับครับครับ อืม
ยังอยู่แม่นบ่
นะครับสามกุกก็ยังสามกุกนกขึ้นไหมครับ
อืม อืมทำเต็มไหม
เต็มครับเต็ม
ทำกุกเต็มเลย
ครับ
ที่ไหนเนาะ
มันนี่มาแต่อัน แท่งไอ้โศกสีดาเหรอครับลงมา
โอ
ลงมาลงมาลง้มา มองพระเจ้านางไหมพระเจ้ากล่อง
มาฮอดที่เลย
ฮอด
ตรงป่ามะม่วงนะใช่ไหม
ฮอดมองครับฮอดบักอ้างนั่นแหละ
โอ้ ตรงนั้นมันมีนกสามกุกตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วไม่เคยได้สักที
ครับ นกอ่างตัวนี้ผมก็ย่านเป็นนกแก่ป่าอยู่ครับ
มันสิบ่ค่อยขันปานใดเด้นกตัวนี้
มัน
เออมันคู่กับคู่เสียง
มันจนโดนมันจังสิ
ตัวในตัวสามกุกใช่ไหม
เออ
นั่นแหละครับ
ผู้นี้เกียงก็ว่าได้ยินอยู่มื้อ
เสียงเล็กมันจะมีเสียงเล็กตัวหนึ่งสมัยก่อน
เออเสียงเล็ก
นานแล้วใช่ไหมตัวเสียงเล็กนี่ใช่ไหมอุ้ยนานแล้วถ้าตัวเสียงเล็กนี่
ครับ
ความบ่ใส่ตัว
นะครับไม่ต่ำกว่า
วานความบ่ใส่นก
6-7 ปีแล้วล่ะที่ได้ยินมานี่นะครับ
มันคือเกียรติครับแต่ครับนกกัน
ฮะ
เช้านี้คือเกียรติครับแต่ครับคนไปบ่ขาด เกียรติอีหลีเด้
<laughs> เออ
คู่ต้อนรับคนพร้อม
<laughs> ครับเอา
สร้างต่อยมาแล้วสร้างต่อยมาแล้วมันว่าพุ่นเลย
นี่ยังไงเดี๋ยวรอเชนโน่นะครับวันนี้ว่าจะมาทานข้าวนะครับทานข้าวเที่ยงกันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวหากับข้าวมากินกันนะครับก็
ว่า
มาเพิ่มนะครับอีก2เซียนนะครับหนุนโอ้นะครับได้กับข้าวให้ช่างต่อยนะครับไปซื้อ
แต่
ก้อยไม่มีเนาะช่างต่อยเนาะช่วงนี้บัวมันเป็นโรค
ครับ อัน ครับครับได้ปลาเผาครับ
ก็ต้อง ได้ปลาเผาครับก็ไม่เป็นไรครับวันนี้กินข้าวร่วมกันนะครับมาเพิ่มอีก2เซียนนะครับนี่อาจารย์ใหญ่ครับผมตาใสสวัสดีครับ
เรื่องของใส่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้นะครับวันนี้เนาะมาทานข้าวร่วมกันเป็นไง
เออมาจานเขา
หนาวไหมช่วงนี้ ฝนตก
เออพออยู่พอได้พอ
นั่นเลย
พออยู่พอกิน
<laughs> ว่าจะออกแล้วใช่ไหมวันนี้ว่าจะออกต่อแล้ว
จะออกแล้ว
ครับเรียบร้อยเลย
ฝน
ฝนลง
ไปที่ไหนเจ้าไม่อยากเปียก
<laughs> แล้วก็ เสียโนครับผมสวัสดีครับโอ้ยเป็นไงกง
ครับ เจ๊
บ่เศร้าเฮ็ดหรอกครับ เฮ็ดหน้าครับช่วงนี้เฮ็ดหน้า
ทิ้งเลยใช่ไหมนะครับโอ้เห็นว่ามาเฝ้าโรงเรียนทำเพนียดประจำเลย
ครับครับ
นะครับก็นะครับมาครับพี่น้องครับผมมาทานข้าวร่วมกันครับมาปลาเผาส้มตำครับถึงไม่ได้ไปต่อนกก็ ขอให้ได้มาทานข้าวร่วมกันนะครับก็มีความสุขแล้วครับพี่น้องครับมาเจอ ทีมงานมาเจออาจารย์ใหญ่นะครับมาทานข้าวร่วมกันนะครับก็ ช่างต่อยก็เปิดช่อง นะครับช่อง YouTube นะครับที่เกี่ยวกับการทำเพนียดเนาะช่างต่อยเนาะชื่อช่องว่ายังไงนะ
ครับครับ ช่างต่อยเพนียดหมาน
ใช่เหรอไม่ใช่ช่องชื่อว่าอะไรนะสุริยันเหรอ
ช่าง นก ครับครับ
จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้นะครับ
เพนียดหมานเนี่ยลงท้าย
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอย่าลืมเข้าไปดูเนาะ
ก็ ครับแต่
มีอะไรบ้างนะที่ทำในช่องมีคอนเซปต์ว่า ทำเพนียด
ครับ
วิธีการต่างๆ
ครับครับครับ
ครับในการทำเพนียดทั้งซออู้ทั้งสองชาน
ครับ
ครับทั้งแบบตบแบบรุ่น
หน้าเดียว
หน้าเดียวนะครับมีหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะ
ครับ
ช่องของช่างต่อยไว้นะครับให้ไปฝากติดตามเอาฝากติดตามเลยเอา
ครับก็ สร้างธรรมดาธรรมดาก็ฝากเลยเด้อครับฝาก
ฝากช่องเนาะ
ครับ คันผู้ใดสนใจก็
ติดต่อ
ติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้ทางช่องโดยตรงเลยนะครับ
ครับ ครับครับ มันก็ ดีอยู่ครับก็ได้รับการตอบรับดีอยู่ครับ
ครับผมครับผม
<laughs> ยิ้มได้ครับ
โอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับช่องช่างต่อยกับการทำเพนียดนะครับกับ
ครับ
ช่าง นะครับผมเอ้าเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับวันนี้นะครับวันนี้ก็นะครับทานข้าวกัน เรียบร้อยแล้วก็นั่งคุยกันนะครับตามภาษาไม่ได้ออกต่อนกวันนี้ครับช่างต่อยก็จะขออนุญาตก่อนเนาะช่างต่อยเนาะวันนี้
ครับขออนุญาตครับ
ไป
อาจารย์เฮ็ด
ทำเพนียดต่อแล้วก็ซ่อมรถต่อ
ซ่อมรถครับเดี๋ยวนี้ซ่อมรถให้เขากันครับ
ครับ ครับแล้วก็จะทำเพนียดอีกนะครับก็สนใจก็
ครับ
สั่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของช่องของช่างต่อยไว้ให้นะครับสามารถติดตามได้ฝากติดตามนะช่างต่อยเนาะ
ครับ ครับ ครับติดตามด้วยนะครับ
ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวฝน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หยุดตกเลยเนาะเดี๋ยวก็นัดกันอีกทีนึงนะครับ
ครับครับ ครับผม
สวัสดีครับช่างต่อยครับ
สวัสดีครับ
ก็ได้เวลานะครับผมจะกลับบ้านแล้วนะครับก็ สองเซียนก็เดินทางไปก่อนแล้วนะครับเซียนโน่ก็ เพิ่งไปเมื่อกี้ครับบอกว่าไปนาต่อนะครับต้องไปดูนาฝนลงอย่างนี้นะครับก็ต้อง
อย่าลืมลง
นะครับเดินทางแล้วนะครับผมเอาละครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ใหญ่ตาใสไปก่อนครับตาใสสวัสดีครับ
ครับให้ขอเจริญทุกท่าน
แล้วก็พ่อกองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจริญเจริญ
สนใจก็
ครับ
โทรมาได้นะครับผม